เดินประมาณ 11 โมงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ มันคล้ายๆกับ
ที่จอดรถเมล์
ที่จอดรถเมล์เป็นศูนย์รถเมล์ก็จะมีรถ เบอร์ต่างๆ แล้วก็แต่ละเบอร์ก็จะไปตามจุดต่างๆ แล้วก็ตอนนี้กำลังหิวเลย นี่เมื่อกี้ผมกินไปแล้วลูกหนึ่งนี่ ที่ผมกินไปคือซาลาเปานะ ลูกนี้ 15,000 กีบ มี2ไส้ ผมก็เลยลองทั้ง2ไส้ เมื่อกี้ลองไปแล้วไส้หนึ่งเป็นหมูสับเห็ดหอมอร่อยดีนะ เจ้าของเขาบอกเขาไม่ได้ทำเอง เขาบอกว่าไปรับมา คนที่เป็นคนทำมาเป็นคนจีน ส่วนของเอิญกินนี่ คืออะไรนะ
เฝอ
เฝอ อันนี้ 40,000
เฝอคือก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ก็คือก๋วยเตี๋ยวอะดูน่ากินดีนะ แล้วเขามีผักนี่
อ่า เขาไม่ใช้ไอ้พวกน้ำพริกดองนะเขาใช้มะนาว
ดูน่ากินดีชามนี้ 40,000 กีบ เนี่ยบรรยากาศจะให้ดูบรรยากาศข้างใน อันนี้คือร้านใช่ไหม มันก็เหมือนแบบ สถานีเหมือนจุดต่อรถอะเนี่ย ข้างในมันก็จะมีรถเป็นเบอร์ต่างๆอะไรเงี้ย ร้านที่เมื่อกี้ผมซื้อซาลาเปาคือร้านนี้นะครับ นี่ที่บอกนี่คือหน้าตาเจ้าของร้าน แล้วก็เขาขายไอติมด้วย แต่ไอติมไม่ทำเอง มีอยู่2รสคือ เผือกกับกะทิ อันนี้ 15,000 นะ ซื้อกับเอิญเนี่ยลองกินกันเลยกินกัน เดี๋ยวอีกไม่นานประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวรถก็ออกละ รถบัส ที่เราจะออกจากสถานีขนส่งตรงนี้แล้วไปที่ สถานีรถไฟ lao China Railway นะครับ แต่ถ้าใน Google Map อ่ะมันเขียนว่า เวียนเทียน Rail Station นะ VRS เวียนเทียน Rail Station นี่ให้ดูสภาพ รถมันก็ดูแบบ ถ้าเทียบกับ ปอไทยก็ดู drop กว่าหน่อยเนาะ
อืม
แต่ถ้าเทียบกับไอ้รถควันดำไทยนี่คือดูดีกว่าเยอะ เนี่ยให้ดูสภาพให้ดูบรรยากาศนะ นี่ข้างในมันก็จะมีอย่างเงี้ย มีรถจอดเนี่ยตรงนั้นก็เป็นแบบ จุดข้อมูลแล้วบางทีเขาก็บอกซื้อตั๋วอ๋อแล้วก็ ราคาตั๋วจากตรงนี้ไปที่ ไอ้นั่นน่ะ 25,000เนาะ 25,000 กีบ ตอน